คุณผู้ชมครับยังคงมีความกังวลเรื่องของแรร์เอิร์ธหรือว่าแร่ธาตุหายากในไทยนะครับว่าจะกระทบกับสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเหมือนกับที่เกิดขึ้นในเมียนมาแล้วก็กระทบกับไทยด้วยแน่นอนนะครับเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศออกมาสื่อสารว่า ไม่มีผลกระทบในภายหลังเพราะก่อนจะมีการขุดเจาะจะมีการศึกษาและมีการประเมินผลกระทบก่อนที่จะเริ่มดำเนินการครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปทำอะไรโดยที่เราไม่มีมาตรการที่จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของสารเรื่องมลพิษต่างๆอยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญ นะครับคือในนี้เป็นกรอบนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องนี้ควรจะมาพูดคุยกันมาศึกษา ว่า ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเรา จะพัฒนาได้อย่างไรเรามี critical minerals เนี่ยทรัพยากรเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
เรื่องนี้ยังคงมีการถกเถียงกันนะครับเพราะว่า MOU แม้ว่าจะไม่ได้เป็นสัญญาที่หนักแน่นถึงขนาดนั้นยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะ แข็งขันทีเดียวว่าให้โอกาสกับประธานาธิบดีทรัมป์ให้โอกาสกับทางสหรัฐอเมริกาค่อนข้างสูง ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศย้ำว่าต้องเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญมาศึกษาร่วมกับรัฐนะครับว่าในส่วนของไทยจะมีการพัฒนาได้อย่างไรเรามีมากน้อยแค่ไหนและจะสามารถพัฒนาห่วงโซ่อุปทานอย่างไรได้บ้างมีโครงการที่ทำให้แล้วทำแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่ต้องรอบคอบและถ้าเรามีความรู้จะรู้ว่าสามารถพัฒนาทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ได้ไม่มีผลผูกมัด จะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ทำอันนี้ก็ไม่แน่ใจหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยคำถามกันอยู่ขณะที่บัญชีรายชื่อเป็นธรรมนะครับคุณกนวีสืบแสงก็ออกมาแสดงความคิดเห็นและบอกว่า ขอส่งเสียงเตือนรัฐบาลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือทั้งแม่น้ำกกแม่น้ำรวกแม่น้ำสายแม่น้ำโขงล้วนได้รับผลกระทบจากการขุดแร่หายากหรือแรร์เอิร์ธ แม้จะไม่ได้ขุดที่ไทยแต่ขุดที่เมียนมาผลกระทบก็ยังมาถึงประเทศเราและถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเปิดหน้าดินในประเทศไทยโดยตรงเนี่ยจะกระทบกับสิ่งแวดล้อมขนาดไหนก็ฝากไปยังนายกรัฐมนตรี3ข้อ 1 เหตุผลที่ไปลงนามทั้งที่มีผลกระทบ มลพิษข้ามแดนกับไทยแทนที่จะป้องกันให้กับคนไทยเนี่ยแต่กลับลงนามไปเรียบร้อยแล้ว 2 ห่วงโซ่อุปทานเนี่ยหมายถึงว่าเราจะช่วยเขาในการพัฒนาใช่ไหมและในการประชุมครม. 23 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แค่กระทรวงอุตสาหกรรมแต่เพียงอย่างเดียวยังมีหลายกระทรวงท่านได้ถามไหมว่ามีการจัดการเรื่องมลพิษข้ามแดนอย่างไรทำไมยังคงลงนาม 3 ครับ ก่อนทำ MOU ท่านได้ถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอย่างรอบคอบแล้วหรือไม่จะไม่มีปัญหาทางกฎหมาย คุณกนวีย้ำว่าต้องขอฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีก่อนจะไปตกลงกับใครอย่าลืมปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะหมายถึงชีวิตของประชาชนด้วยครับ